สมัยนั้นแล สัญชัยปริพาชก อาศัยอยู่ในพระนครราชคฤห์ พร้อมด้วยปริพาชกบริษัทหมู่ใหญ่จำนวนสองร้อยห้าสิบคน ครั้งนั้น พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในสำนักของสัญชัยปริพาชก ท่านทั้งสองได้ทำกติกากันไว้ว่า ถ้าผู้ใดได้บรรลุอมตะธรรมก่อน ผู้นั้นจงบอกแก่อีกคนหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เดิมมีชื่อว่า อุปติสสะและโกลิตะ ทั้งสองเป็นสหายกัน มีบริวารสองร้อยห้าสิบคน ได้ไปดูมหรสพบนยอดเขาเมืองราชคฤห์ เกิดความคิดว่า มหาชนอย่างนี้อยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยปี ก็ตกไปในปากแห่งความตาย จึงปรึกษากันค้นหาธรรมที่ไม่ตาย โดยออกบวชในสำนักของสัญชัยปริพาชก ผู้นุ่งผ้า พร้อมด้วยบริวารทั้งสองร้อยห้าสิบคนนั้น ไม่กี่วันก็มีความรู้เท่าอาจารย์ แต่ยังมองไม่เห็นอมตะธรรม จึงได้ถามอาจารย์สัญชัยว่า แก่นสารแม้อื่นในบรรพชานี้ยังมีอีกหรือไม่ เมื่อได้รับคำตอบว่าไม่มี จึงได้ทำกติกากันว่า ลัทธินี้เหลวไหลไร้แก่นสาร หากผู้ใดพบอมตะธรรมก่อน ผู้นั้นจงบอกแก่อีกฝ่ายหนึ่ง ขณะนั้นเป็นเวลาเช้า ท่านพระอัสสชิ นุ่งอันตรวาสกะแล้ว ถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครราชคฤห์ มีมารยาทก้าวไป ถอยกลับ แลเหลียว คู้แขน เหยียดแขน หน้าเลื่อมใส มีในตาทอดลง ถึงด้วยพร้อมอิริยาบถ สารีบุตรปริพาชก ได้เห็นท่านพระอัสสชิแล้ว มีความดำริว่า ในบรรดาพระอรหันต์ หรือท่านผู้ได้บรรลุพระอรหัตตมรรคในโลก ภิกษุผู้นี้คงจะเป็นผู้ใดผู้หนึ่งแน่ ถ้ากระไรเราพึงเข้าไปถาม แต่ขณะนี้ยังเป็นการไม่ควร เพราะท่านพระอัสสชิกำลังเข้าละแวกบ้านเพื่อบิณฑบาต สารีบุตรปริพาชกจึงเดินตามไปข้างหลัง ครั้งนั้นท่านพระอัสสชิถือบิณฑบาตกลับไป สารีบุตรปริพาชกจึงเข้าไปหาท่านพระอัสสชิ ถึงแล้วได้พูดปราศัยกับท่านพระอัสสชิ ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วกล่าวกับท่านพระอัสสชิว่า อินทรีย์ท่านผ่องใส ผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านบวชเฉพาะใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน หรือท่านชอบใจธรรมของใครขอรับ พระอัสสชิตอบว่า มีอยู่ท่าน พระมหาสมณะศากยบุตร เสด็จออกทรงผนวดจากศากยตระกูล เราบวชเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นศาสดาของเรา และเราชอบใจธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระสารีบุตรถามว่า ก็พระศาสดาของท่านสอนอย่างไร แนะนำอย่างไร พระอัสสชิตอบว่า เราเป็นคนใหม่ บวชยังไม่นาน เพิ่งมาสู่พระธรรมวินัยนี้ ไม่อาจแสดงธรรมแก่ท่านอย่างกว้างขวางได้ แต่เราจักกล่าวใจความแก่ท่านโดยย่อ พระสารีบุตรกล่าวว่า น้อยหรือมาก นิมนต์ท่านกล่าวเถิด ขอท่านจงกล่าวแต่ใจความแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการใจความอย่างเดียว ลำดับนั้น ท่านพระอัสสชิได้กล่าวธรรมปริยายนี้แก่สารีบุตรปริพาชกว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับของธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะทรงมีปกติตรัสอย่างนี้